นกกูหมุนเบิดแล้ว แม่มึงเอ้ย โอ้ พี่น้องเอ้ยนกต่อผมอันนี้เลย มันพันกันจั่งใดอีก เบิ่งเบิ่งเบิ่งลูกเบิ่ง โอ้หางหลุดเบิดเลยพี่น้องเอ้ย อืม ติด ของเจ้าของพร้อมพี่น้องเอ้ยเต็มขอเลยบัดทีนี้ อืม รูปแล้วรูปแล้วพี่น้อง อืม เป็นตาซังแท้น้อนกตัวนี้ บินมาจั่งใดคือบินมาทางนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ยขนแตกเบิด ไปไปเข้าไปลูก คุณน่ะพี่น้องออกกำหนึ่ง โอ้ อืม แต่สั่งแท้เนาะ ครับพี่น้อง นี่ติดนิ้วนะครับเนาะนกต่อติดเต็มคอครับว่าหั่น โอ้ยขนแตกเบิดเนาะ โอ้ยสิได้พักไว้อีกแล้ว อืม โอ้ยของหางมุนเบิดพี่น้องว่าหั่นนี่ นึกว่ามันสิบ่ขันเนาะครับเนาะ เดี๋ยวพักไว้ก่อนพู้นน่ะ ขนขาก็จนออกครับพี่น้องเอ้ย ใจยังเต็มร้อยอยู่ดอกนะครับเนาะเอา ฝากติดตามนะครับเด้อ